อ่า ใครได้ไฟล์แล้วนะครับแบบบันทึกส่วนสูงของนักเรียนนะครับ ก็ทำสำเนาเลยครับวิธีการทำสำเนาทำอย่างไรนะครับก็มาที่ไฟล์ครับ แล้วก็ทำสำเนาครับ เสร็จแล้วตรงนี้ครับมันจะขึ้นหน้าจอนี้ขึ้นมาเนาะเสร็จนะครับเรา ลบตรงนี้ออกครับลบสำเนาของลบทิ้งเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อของเอกสารเนาะตรงนี้ก็ใส่เป็นชื่อโรงเรียนท่านได้เลยนะครับผมก็จะใส่ไป โรงเรียนรักการเรียนรู้ก็ได้ อ่า เสร็จแล้วนะครับตรงนี้ โฟลเดอร์ไดนะครับเราก็เลือกที่ไดของฉันให้ไปเก็บที่ไหนนะครับถ้าเกิดไปเก็บในไดของฉันก็กดตรงนี้ เสร็จแล้วก็ทำสำเนาได้เลยครับ อ่า ใครทำสำเนาได้แล้วก็กดสองให้หน่อยครับ อ่า ดีนะครับผมทำสำเนาเสร็จแล้ว นะครับ จากนั้นนะครับ ตรงเนี้ยไม่ต้องไปแก้ไขอะไรเลยนะครับ พอเมื่อไหร่ที่มีการบันทึกน้ำหนักส่วนสูงแล้วก็ ชื่อของเด็กเนี่ยครับมันจะสแตมป์ตรงเนี้ยขึ้นมาอัตโนมัตินะครับอยู่ที่ Save Data นะครับ แล้วก็มันจะมีปรากฏวันแล้วก็เวลาด้วยนะครับตรงนี้เป็นที่เก็บข้อมูลเนาะตรงนี้ นะครับส่วนที่คุณครูจะต้องไปเพิ่มนะครับก็ต้องไปที่ตรงส่วนของ Database ครับ ตรงนี้แหละครับมันจะมีการเช็คค่าขึ้นมานะครับก็มาใส่รหัสนักเรียนแล้วก็ คำนำหน้า ชื่อแล้วก็ชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็ชั้นแล้วก็เลขที่แค่นี้นะครับ เนาะเดี๋ยวผมก็จะใส่สมมุตินะผมเป็นตัวอย่างสมมุติผมก็จะเป็น001สมมติว่ารหัสเด็กก็อาจจะเป็น สี่หลักเนาะ6710อย่างเงี้ยครับคำนำหน้าชื่อ ก็อาจจะเป็นนายเด็กชายอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เสร็จแล้วก็เอกภพคนแรกเลยเด็กชายเอกภพรักเรียน ปอะไรครับป5ป5/1อย่างเงี้ย เลขที่1ถ้าเกิดมีไฟล์ Excel ก็สามารถก๊อปมาได้ นะครับ ไฟล์พวกนี้เมื่อมีการ search รหัสเด็กเนี่ยครับ เนาะ มันจะขึ้นชื่อนะชื่อ ขึ้นชื่อคำนำหน้าชื่อแล้วก็ นามสกุลแล้วก็ชั้นด้วยแล้วก็เลขที่ว่าตรงอะไรแล้วเราก็แค่ป้อน น้ำหนักกับส่วนสูงแค่นั้นนะครับ แล้วพอเรากดบันทึกปุ๊บมันก็จะมาขึ้นตรงนี้ครับ Save Data มันก็จะเพิ่มตรงนี้เลย นะครับ วันที่บันทึกมันก็จะขึ้นข้อมูลมีตรงในที่ Save Data แต่เราให้เราไปเพิ่มอยู่ที่ Database ตรงนี้นะครับ สามารถเพิ่มได้เยอะๆเลย เด็กทั้งโรงเรียนเลยก็ได้ ต้องเพิ่มไว้ก่อนนะครับ อ่ะโอเค เมื่อทำการเพิ่มเสร็จแล้วทำอย่างไรครับ เราจะรัน ให้มันกลายเป็น Web App ครับ ให้เราเลือกที่ส่วนขยายครับ แล้วก็เลือก Apps Script เดี๋ยวเราไปพร้อมกันนะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ จะเข้าหน้าจอของ Google Apps Script ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ ตรงรหัส GS เนี่ยครับ ให้เราเปลี่ยนตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ get title ก็คือมันจะโชว์ชื่อตรงนี้ครับ ตรงนี้เราก็ใส่โรงเรียนท่านเลยครับ อ่ะปั๊บ อ่ะก็ใส่โรงเรียนท่านเลยนะครับ ตรง XX เนี่ยครับ ลบออกนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นโลโก้นะครับ เราสามารถใส่โลโก้ได้เลย นะครับ จะต้องเป็น PNG เท่านั้นนะครับ เนาะนะครับ อย่าให้เป็น X นะครับ เดี๋ยวผมลอง เอาไฟล์รูปก็ได้ครับ ถ้าเกิดใครมี รูปอยู่ในเครื่องแต่ไม่มี host เราสามารถใช้เว็บนะครับ ฝากรูปฟรีได้นะครับ เราก็เปิดแท็บใหม่ขึ้นมาเลยครับ แล้วก็พิมพ์เลยฝากรูปฟรี เสร็จแล้วก็เลือกเว็บแรกเลยครับ แล้วก็เลือกโลโก้ได้เลยครับ นี่ครับอัปโหลด เดี๋ยวเราก็เลือกที่โลโก้ของเราได้เลยครับ ที่อยู่ในเครื่องเรา แล้วลองสักครู่ครับ แล้วก็ติ๊กสองติ๊กออกนะครับ ตรงนี้ติ๊กสองติ๊ก แล้วก็กดอัปโหลดเลยครับ เราได้โลโก้แล้ว เราเลื่อนลงมาครับ อันที่สองครับ ตรงนี้ลิงก์โดยตรงครับ กดคัดลอกครับ แล้วมาวางที่ Web App ครับ เนี่ยครับ แล้วก็ลบ xx ออกนะครับ ตรงนี้ เอา single quote ต้องวางภายใต้ single quote นะครับ แล้วก็วางเลย Ctrl V แค่นี้เองครับ ส่วนอื่นก็ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรนะครับ จากนั้นในส่วนของรหัส GS ก็แค่2บรรทัด บรรทัด 4 กับบรรทัด 5 นะครับ เปลี่ยนเป็นข้อมูลของเรา ต่อไปนะครับ หน้า Index ครับ หน้า Index ก็คือเป็นหน้า User Interface นะครับ หน้าหลัก ของเว็บเลยนะครับ ตรงนี้ก็ นะครับ อัน พอหน้า Index ตรงนี้ครับ ตรง Background Image นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นภาพพื้นหลังของเว็บ เนาะเราสามารถ การเอาภาพมาเราต้องทำเป็นลิงก์เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมก็ไปหามาครับ อาจจะหาใน Google ก็ได้ครับง่ายๆเนาะ ถ้าภาพในเครื่องเราก็ต้องไปฝากรูปฟรีเว็บนี้เนาะ นะครับ แล้วก็มาค้นรูป ผมก็จะ search เลยพื้นหลัง นี่แหละเอาสวยๆดี เอานี่เลย แล้วก็คลิกขวาครับ คัดลอกที่อยู่รูปภาพครับ เสร็จแล้วก็มาที่ App Script แล้วก็มาลบตรง 4x ออก วาง ต้องเป็น JPEG นะครับตรงนี้ แค่นี้เองครับ และบรรทัดที่ 65 นะครับ ตรงนี้ก็ใส่โรงเรียนท่านได้เลยครับ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลของนักเรียนเนาะมันก็จะมีคำนำหน้าชื่อนะครับ เวลาให้ป้อน Input เข้าไปอะครับ แค่ป้อนแค่รหัสนักเรียนเข้าไป แล้วเดี๋ยวข้อมูลนักเรียนมันก็จะขึ้นชื่อหมดเลยตามที่เรากรอกตรง Database เอาไว้ตรงนี้ครับ มันจะดึงค่าขึ้นมา เนาะ นะครับ มันก็จะขึ้นคำนำหน้าชื่อ แล้วก็ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะครับ เราแค่นะครับกรอกน้ำหนักกับส่วนสูง เนาะเดี๋ยวเรามารันดูกัน นะครับ อันนี้เอง แล้วก็เสร็จแล้วก็กด save เลยครับ พอแก้ไข ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ save ครับบันทึกโครงการ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้งานกับโทรศัพท์ ให้เหมือนแบบคุณครูพยาบาลอย่างเงี้ยครับไม่ต้องติ๊กเอกสารก็สามารถที่จะใช้โทรศัพท์บันทึกได้เลยนะครับ วิธีการทำอย่างไรนะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้ครับ การทำให้ใช้งานได้ แล้วก็เลือกการทำให้ใช้งานได้รายการใหม่ เสร็จแล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้คำอธิบายใหม่ก็ไม่ต้องกรอกก็ได้เนาะถ้าเป็นหรือเป็นเวอร์ชัน1ก็ได้นะครับ แล้วแต่เอาให้เรารู้ว่าพัฒนาเวอร์ชันที่1เวอร์ชันที่2นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เป็นอีเมลของเรานะครับ ตรงนี้ก็เป็นผู้มีสิทธิ์เข้าถึงก็เป็นทุกคน แล้วก็กดที่การทำให้ใช้งานได้ครับ รอสักครู่ครับ มันกำลังสร้างแอปพลิเคชันให้เราอยู่จากนั้นก็ให้สิทธิ์เข้าถึงครับ ถ้าครั้ง แล้วก็เลือกอีเมลของเราครับ แล้วก็ Advanced ครับ Go to เนี่ยครับ ไม่ปลอดภัย แล้วก็ allow อนุญาต รอสักครู่ครับ ได้แล้วครับเนี่ยครับสามารถเนี่ยถ้าเป็น EXEC นะครับเนี่ยเราจะได้ลิงก์นี้มานะครับลิงก์ที่เป็นลงท้ายด้วย EXEC นะครับจะเป็นลิงก์จริงที่เอาสามารถเอาไป ใช้งานได้เลยนะครับ ตรงนี้ เนาะเนี่ยครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน สมมุติว่าเมื่อกี้เราป้อนไป 6710 นะครับผมก็กรอกไปรหัสแค่กรอกรหัสเด็กแค่นี้เองครับ 6710 เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นชื่อ เด็กชายอะไรชื่ออะไรนะครับ มันก็จะดึงค่าข้อมูลขึ้นมา แล้วเราก็สามารถ พอเด็กมาชั่งน้ำหนักปุ๊บวัดส่วนสูงก็แค่พิมพ์ไป แค่นี้น้ำหนักเท่าไหร่65 สมมุตินะครับ ส่วนสูง 170 แล้วก็กดที่บันทึกได้เลย แค่นี้เองครับเรียบร้อย แล้วมันจะเข้าที่ไหน มันจะเข้าที่ Save Data Google Sheet ครับเนี่ยครับมาแล้ว บอกวันที่แล้วก็เวลา เป็นวินาทีด้วย เนาะนะครับ สมมุติว่าเห็นไหมตอนนี้มีแค่คนเดียว Database มีแค่คนเดียว ถ้าเราจะทำสองคนแล้วก็ได้เลย เดี๋ยวมันก็จะอิงให้ แต่ต้องมีข้อมูลอยู่นะครับเนี่ยครับ มันก็จะไม่พบข้อมูลขึ้นมา ถ้าเกิดเรากรอกอะไรก็ได้ มันจะไม่พบข้อมูลขึ้นมานะครับ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ เนาะประมาณนี้นะครับ เราแค่กรอก เห็นไหมครับ เราแค่กรอก รหัสเข้าไปแล้วข้อมูลก็จะขึ้นว่าถูกไหมถูกปุ๊บแล้วก็ ใช้โทรศัพท์ได้เลย ถ้าเป็น EXEC ตรงนี้ นะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็วันนี้ ได้ไฟล์ไปนะครับ ระบบบันทึก น้ำหนักส่วนสูงนะครับ ของโรงเรียนท่าน เพื่อเอาไปประยุกต์ใช้งานนะครับ ในโรงเรียนของท่านเนาะประหยัดเวลาลดการใช้กระดาษมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าจะไปใช้แล้วก็พัฒนาต่อยอดนะครับ